สำบายดีพี่น้อง
กินวัง สี่โมงแลง เนี่ยนะ
มามากินข้าวนำคุณยาย
กินเลี้ยงพี่น้องกับสองเข่า เท่านึงเคี่ยวมาก
อืมกินกับมึงแก้วมากฮะ บ่กินข้าว
วันนี้เมนูก็คือ แกงผักหวาน
ใส่แห่เก่ง
ใส่ แม่เป้งใส่ไข่มดแดง
กับไข่ไข่บ่หลายหรอก
ก็ถือว่าไข่ใหญ่อยู่เด้ แม่เป้งกับตัวนั่นอยู่
โอ้ย เดี๋ยวนี้มีแต่ไข่ผา
เห็ดเพาะ
หลาย
อยากสมอยู่เด้มันแม่เป่งหลาย
สมจะอยากแล้วเพราะว่ายังไงดี สามขาบแล้ว เห็ดเพาะ
ผักหวานก็เฮ็ดบ่
กับผักหวาน แต่ว่าพอท่านได้เปิดเอา ว่าท่านได้เปิดแต่ว่า
เออ
ผัก
กับคุณยาย
โอ้อัน เฮ็ดผอพาบ่
บ่
ห่วย เขาพริกเขาเกลืออยู่กิน
มันก็เข้าไปตามมัน <laughs> เบิ่งนะพี่น้องแม่เปียงผักหวาน
นี่ก็กินคำใหญ่ๆแม่
อืม
มีบีบีเฮ็ดหยังก็ยำแตกเปาะแล้วจ้ะ
อืม เนาะ
บีเบิ่งมันเฒ่าบ่
บ่เฒ่าดอก
เท่าดอก อืม
อันเฒ่ามันสิอยากหยาบมันสิหยาบตั่วอืม คันอ่อนมันก็สิยำ ได้อยู่
ยำแกเปาะเอิบเนาะ
แม่น คันเฒ่ามันก็สิเป็นหยาบๆกินหัวอาหารหยังวะ
เอาเด็กน้อยมื้อนี้กินข้าวติมื้อนี้คือบ่มากวน
<laughs> ตามอีแม่เปียง
สิป้อนกันบ่เนี่ย
บ่ป้อนมันแหล้วหัวอาหารสองถ้วยพุ่นแหม บักฟุกมาพ้อมารุ่นก็สิมากินตั่วอันเหลือ
มื้อนี้คือบ่เห็นมากวนพระเขาซั่นเนาะ
บ่ได้ป้อนติ
อืม
กินเอาเองนะ
จักยากหยังมื้อนี้
เพราะมันหิว
อีปิง มาควักแม่เบิ่ง ก้มกินมุกมุก
บ่ปากเด้
ใจส่วนให้เนาะ
นอนกินซ้ำ
บ่ปากเด้ บ่ปากกะอีแม่นั่งหัวขวนนั่งก็นั่งหัวค่อยๆ
บ่กินจักอย่าง
พี่ฟิว
ยัน ยันแล้วเห็นติ
เอาใส่
เออ
จงข้างไว้ก็บ่กิน
น่าจะหิว ก็มันเป็นนั่นล่ะมันหยาม <laughs> คือฟิวพี่น้อง มีแต่ได้ป้อนน่ะดัดเส้นน่ะ
กินคำคำหั่นล่ะกินข้าว มันยังนี่ว่ากินข้าวสวยว่าแข่งเบิ่งว่า
บ่กิน
นี่ว่าซากไปปั่นกันแท้ ซ้ำควันทุบไล่ไปเลยเนี่ยยกแขนก็บ่ขึ้น
ปั้นใส่
เอา กระซากเฮ็ดเนาะ
ปั้นหม้องหนทาง
บักเล็ก เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเนาะเพิ่นไปยกมันมาเมื่อก็เอามือมาอ้าง
โยนดินใส่หนทาง ไหลลงมาหอด เสาไฟติเลยร้านหอดซ้ำ
คือมันกำลังทอดปลา
ไป เปิดไว้
เปิดไว้นะ
ท่านบ่กิน
อืมอืม เปิดกลับไปเรื่อย
มือขึ้นสองเท่าหูเมียมาเมียนของแล้วที่มือขึ้นออกมาน่ะ คือบ่หูเมีย
อยู่จากอยู่ออกมา
แม่ มาก่อน
อืม คือนี่อะ ว่าให้มาเมียนอู้
ยังมาดูมันไปอาลัด สุเจียก็ขึ้นมานั่งกวนอยู่
<laughs> อิ่มหัวอาหารนี่แหละบ่
ก้มกิน
กินแตะหึง
มุบ
กินมันตัวข่อยกินข้าว
มุบอยู่
แล้วนี่เนาะยายเนาะ
อืม
เอาสวยทั้งสอง
ข้าวบ่ายนี่แหม ก่อนมื้อเจ้าสิมานี่แหม
ยกที่สวยไปให้อีกหมดแล้ว
เดี๋ยว
เอา
กินอิ่มสิ
ใส่ถ้วยไว้มัน
เดี๋ยว
เพิ่นผู้หนึ่งเนาะยายเนาะ
นี่หยังมาคืองู
เพิ่นผู้หนึ่งกินแล้วเอามาให้ดิกๆมาแม่ดิกมากินเขาวางที่ข่อยบ่ว่าง ไปไว้ก็บ่กินได้ไปข้างแม่ฟิวก็ได้ไปไว้ทางพุ่น
ปลาเช็ดตีนไปใช้เนี่ยมัน
เห็นนะกบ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 
มันเปียกเบิด
บัดนั้นเห็นแต่ย่างที่นี่ที่รีไปไปเลี้ยวเบิ่งหน้าข่อยกับอีเวีย ไปพุ่นละย่างไปพุ่นละแล้วก็โอ้ยหน้าขึ้นมามาเลี้ยวเบิ่งข่อยกับอีแม่ อีดิกเอ้ย
ว่าแม่
บัดนั้นเฮ้ยแม่หยังขึ้นย่างไปแล้วคือไปเลี้ยวเบิ่งเฮามาจ้องเบิ่งแม่เพิ่นกิน
ญาติกินจ้ะ
<laughs> ก็สิก็สิย่างมาซอที่ไปซอเฮาคือไดบุว่าแม่ฟิวกินญาติเพิ่นกินว่าคือไดบุ ย่างมาย่างมาใกล้ๆว่าเลี้ยวเบิ่งหน้าข่อยกับอีแม่อีกเด้อีดิก ที่ว่า ซอว่าแม่ฟิวญาติเพิ่นกินนั่นไดบ่ แต่ก็ยังละกากกับอีแม่
นี่พี่น้องบ่ถิ่มแล้วเนี่ยกลางกับบ่ถิ่ม ยำลงให้หมดเสียดาย กิโลสองร้อยพุ่นเนาะ ยังจะบ่ได้กินต้นมันตัว
ถ้าไข่มดแดงก็สองร้อยห้าสิบ
ครับนี่ห้าร้อยบ่นี่
ว่า ว่าสามร้อยแบบปาดหมดมันก็สิเอาหลายแต่ แพงบ่แบบ มันก็แพงเดียวมันบ่มีไข่ได้มันมีแต่แม่เป้งก็เลยว่า ไข่ก็บ่ได้ว่าดอกมันบ่มีไข่มันมีแม่เป้งหลาย ส้มบ่พ่อใหญ่
อืม
ส้มบ่
บ่สม
พอดี
พอดีเนาะ บ่สม มาพี่
ไปมาละทางนั้นมีใหญ่ไป
น้อง
ก็บวนป้ายทะเบียน คือบิดเบี้ยวมันช่วงเขาไปเอาไปเดียนปะ
ค่อยจะวะ
อืม
น่าจะ
ว่ามันเขากระแทกหลุมแล้วมัน พังหักเลยนะ
คือเลขนะ เลขทะเบียนรถ
หักเลย
ฮะ
บ่หักดอกมันบิด
ตู้เชื่อมไม่ใส่บุบเนี่ย ตู้เชื่อมเยอะงั้นก็บุยกเถอะ
อืม
เอามาไว้เด้อหาหางหา
มาเชื่อมน็อตมืออืม
เอา รถ
มีหยังเสียแน่ล่ะมันจะไปอยู่พุ่น
รถเชื่อมมีพ่อใหญ่มีอยู่ใส่บุ รถเชื่อมพิเศษแล้ว ไม่เชื่อมอันนี้ได้ นี่ถุง มันเป็นมัดสี่ห้าเซนนะ อย่างลูก เว้ย กินไม่ได้
มันมีแนวกินดอก
กินแล้วกินมาลูก เอากินแกงผักหวานนี่สักเอา แต่เขาไม่บอกมันกินอะไรอีก
เฮ็ดบาปเลาหลาย กินหัวอาหารก็ได้ดอก
ตัวข้าวเหนียวสม
<laughs> ก็อย่าไปซดแต่น้ำหลายเว้ยล่ะ
เดี๋ยวพูด
<laughs> มันไม่แนวกินดอก พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง <laughs>